โอ้ยดูสิดูสินี่
วันนี้
พวกกวนใจ
สงกรานต์นี้
หอยหอยหอย
ไม่ได้เล่นน้ำพาผู้เฒ่ามาหาหอย <laughs> สงกรานต์เล่นน้ำ
โอ้ยเบิ่งที่หนึ่งที่หนึ่งบักหอย
ไม่ต้องสาดน้ำแล้ว น่ะ
โอ้
เออไม่ลืมบอกเป็นคักเลย
ยละอ่อนเด้เนาะ
เออคักเพิ่ม
โอ้ยคัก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 บักหอยคัก โบ
เอาอยู่ในห้อง
ยได้ที่ละเก่าโตสิบโต
ทั้งบักหอยเลยทั้งอาบน้ำ
มีแต่งามๆทั้งนั้น
เอาเอาเอา โทรศัพท์ก็เปีบ้านที่สุด
เอาไว้โลดคุณแล้วมาอย่าง
เอามาที่โทรศัพท์ ว่าจะรถเขาสิกลับไว้เนาะ ก็กลับเดี๋ยวขาดเพิ่งขึ้น
โอ้โอ้ป๋าป๋านี่มือป๋าก็ได้เด้อพี่น้อง ป๋าป๋าป๋า ป๋าป๋า
จับถึกปลาบอกไปจับถึกหอย
เออนี่เอาลงของไปบ่มึง โอ้ยอีกได้เฮ้ยบ่ได้บ่ได้ โอ้ยปันวานเป็นแท้เนาะ
ที่รถไปเอาเหียไปออก
โอ้น่ะบอกหอยบ่แม่นขี้คุยเด้อนี่ว่ะ
ได้ทั้งหอยได้ทั้งปลาเลยเนาะ
เออได้ทั้งหอยได้ทั้งปลา นี่เห็นบ่บอกหอยโอ้ยพวกเจ้าไปจังไดกัน
เอาโลดเอาโลด
พูดน่ะบ่ได้ขี้คุยได้อีหลีเด่น
เอาโลด
โอ้ยว่ะ พวกเจ้าหาฝ้าวบ่ท่านคอยดอกนี่บักหอย
โอ้หอยคอยทั้งมวยใหญ่กว่าเจ้า
พี่โอ้ยเจ้าได้หอยสลีพี่น้องคอยได้หอยจูบ
<laughs> จบก็น้ำวะ
เออ
โอ้ยสงกรานต์ม่วนเนาะหาหอย
มวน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  อยู่บ้านมันห่อนมันเอา คนสิตายแดดก็มีตัวหมู่ว่านเห็นบ่บ่ได้ลงน้ำ
เป็นยังไงล่ะ
อ้วนเกือบตายเลยเฮ้ย ปานทุบหัวปลาละสูปับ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 
พูดว่าขาตีปับปับ
หัวอีหลีเหลียว
บ่ ให้ละไปพอเมียเพิ่น
เมียเมียก็บ่ท่านเห็นออกมาที่แรกบ่ฮู้ว่าผัวอันนั้น สิบ่อื้ออะอื้ออะอยู่บ่ ตะนงตะนงเป็นไรว่าซั่น ตะนงจักพักหนึ่ง ซอยแหน่ ซอยแหน่ว่าซั่น
เห็นแต่อีหน่อยว่าสมสม รถเข้ามาบ้านจักแล้วกูก็บ่ฮู้แล้วเฮา
เออ
เออกูก็ยังบ่ฮู้
เออ
บ่เพิ่นเอิ้นก็ยังบ่ได้ยินซ้ำติ สิสั่งหมู่เลยเนาะ หมู่อื่นบ่หูยิน สั่งก็สั่งเพิ่นเฮ้ยมันบ่ได้ยิน
ไอ้สั่งบ่สั่งดอก ไอ้ ตะน้องตะน้องว่าซั่นจักพัก ซอยแน่ ซอยแน่ พี่นาง นี่โอ้ ได้ปลาอีกหนึ่งตัวปลาอีกหนึ่งตัว นี่ วันนี้ต้องกินปลาก่อนกินหอยโอ้ยหลุดมือ
รุดมือ
<laughs>
บ่ได้ยินเลยแม่สร้างกิน ผู้หูที่ผู้ฟัง ไปเราหูยินไป
หัว กับผู้อยุดพูนแล้วได้ยินก่อนหมูกูนี่แหละได้ยินก่อนหมู พี่นาง สุเอิญซอยว่าสั่น